Narco Submarine เรือดำน้ำ DIY โดยปกติแล้วหลายๆ คนคงจะรู้จักกันดีนะครับว่าเรือดำน้ำต้นกำเนิดที่แท้จริงนั้นมีจุดประสงค์อะไรกันแน่ ส่วนใหญ่ก็มักจะผลิตออกมาเพื่อใช้ทางการทหารปกป้องน่านน้ำของตัวเอง หรือเพื่อใช้ในสงครามครับ หลักๆที่ยอดฮิตเลยนั่นก็คือเพื่อเอาไว้ขิงข้างบ้านนั่นแหละเขาจะได้เกรงใจ เรือดำน้ำก็เป็นเป้าหมายหลักของหลาย ๆ ประเทศนะครับที่ต้องการมีอำนาจทางการทะเล เพราะว่ามันสามารถกดดันชาติอื่นได้เป็นอย่างดีครับแม้แต่บ้านเราก็มีความต้องการเช่นกัน นอกจากรัฐบาลหรือกองทหารนะครับที่มีความต้องการใช้เรือดำน้ำแต่ยังรวมไปถึงพ่อค้ายาเสพติดด้วยเช่นกัน แล้วทำไมพ่อค้ายาเสพติดถึงอยากจะได้เรือดำน้ำมาไว้ในครอบครองล่ะอย่างแรกเลยเพราะว่าการขนส่งยาเสพติดออกทางทะเลนั่นเองครับ ได้แก่เม็กซิโกสหรัฐและอื่นๆมากมาย ดังนั้นรัฐบาลต่างๆ ก็เริ่มมีการตรวจเข้มกันมากยิ่งขึ้น แล้วมันก็ตามมาด้วยสงครามยาเสพติดนะครับ แน่นอนครับว่าอิทธิพลเถื่อนไม่สามารถซื้อเรือดำน้ำได้อย่างถูกต้อง พวกเขาก็เลยคิดค้นหาวิธีในการส่งแป้งกลับไปขายให้ได้ครับ และในขณะนั้นเองหนึ่งในแก๊งค้ายาได้จุดประกายฝันขึ้นมาครับ อยากจะสร้างเรือดำน้ำ DIY คือการใช้เรือดำน้ำในการขนส่งแป้งครับ เพราะว่ามันสามารถหลบเรดาร์และการตรวจจับได้เป็นอย่างดี แต่การที่จะได้มาซึ่งเรือดำน้ำนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ ไม่ว่าใครก็ตามครับที่จะหาซื้อเรือดำน้ำได้ใน Lazada มันไม่มีใครขายหรอกครับ หรือแม้กระทั่งติดต่อรัฐบาลสหรัฐเขาก็ไม่ขายให้ สุดท้ายนั้นกลุ่มค้ายาโคลอมเบียจึงตัดสินใจนะครับ ในเมื่อหาซื้อใน Lazada ไม่ได้ก็สร้างมันขึ้นมาเองซะเลย ก่อนจะพากันไปดูวิธีต่อเรือใน YouTube นะครับ แล้วก็ลงมือทำตามทีละสเต็ป ตามเดิมแล้วนั้นการขนแป้งข้ามประเทศผ่านเรือส่งสินค้าก็มีมานานแล้วเหมือนกันนะครับ เริ่มมาตั้งแต่ปี 1980 จนในภายหลังนะครับการลักลอบเหล่านี้ก็ถูกตรวจพบโดยเรดาร์ของเจ้าหน้าที่ชายฝั่งก่อนจะเริ่มมีการพัฒนาเรดาร์ให้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น ดังนั้นการขนแป้งด้วยเรือเพียวๆจะเป็นต้องปรับตัวด่วนครับในสมัยก่อนนะครับเรือส่งแป้งที่ถูกสร้างขึ้นจะไม่มีความแข็งแรงมากเท่าไหร่เพื่อเอาไว้หลีกเลี่ยงการตรวจจับของเรดาร์แต่ในภายหลังนะครับไม่เป็นที่แน่ชัดมากเท่าไหร่กลุ่มค้ายาโคลอมเบียก็มีไอเดียสุดบรรเจิดขึ้นมา แต่ที่แน่ๆมันน่าจะเริ่มต้นขึ้นในช่วงปี 2000 นะครับโดยกลุ่มค้ายาเหล่านี้ได้พากันลักลอบสร้างเรือดำน้ำในเขตป่าของประเทศโคลัมเบีย เพื่อสะดวกในการซ่อนเร้นนะครับและสิ่งที่กำลังสร้าง เรือดำน้ำพวกเขามีชื่อว่า Narco Submarine นะครับกลุ่มค้ายาดังกล่าวก็ค่อยๆขนของเข้าป่าไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆเติมโครงสร้างไปทีละวันขนเครื่องปั่นไฟนะครับเครื่องยนต์ต่างๆ พวกเขาทำงานกันอย่างเป็นระบบนะครับใช้ป่าในการอำพรางตัว ถึงแม้ว่าจะมีกองทัพเข้ามาลาดตระเวนอยู่บ่อยครั้งนะครับแต่พวกเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกมันกำลังทำอะไรกันแน่แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับเรือดำน้ำที่แก๊งค้ายาสร้างขึ้นมานะครับค่อนข้างแตกต่างไปจากเรือดำน้ำทั่วๆไปเพราะว่าเรือดำน้ำนาโก้นะครับวัสดุตัวถังหลักๆจะเป็นไฟเบอร์กลาสไม้แผ่นเหล็กเนื่องจากไฟเบอร์กลาสสามารถช่วยให้ลอดพ้นสายตาเรดาร์ไปได้นะครับเครื่องยนต์ระบบดีเซลความเร็วอยู่ที่ 10 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถเดินทางได้ไกลมากกว่า 3,200 กิโลเมตรครับ ความจุก็แล้วแต่ขนาดของเรือที่พวกเขาต่อขึ้นนะครับ มีตั้งแต่ 1.5 ตันไปจนถึง 15 ตัน เรือดำน้ำแต่ละลำสามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ถึง 4-5 คน มีระบบนำทางผ่านดาวเทียม ดำน้ำได้ลึกถึง 20 เมตร แต่เชื่อว่าจะมีข้อดีมากมายแล้วก็ตามนะครับ ส่วนข้อเสียของนาโก้นั้นก็มีเหมือนกัน ถึงแม้ว่าเรือมันจะไม่ถูกตรวจจับโดยเรดาร์นะครับ แต่การมองเห็นด้วยตาเปล่าๆนะครับ ง่ายมาก ถ้าหากมองลงมาจากด้านบนนะครับ ก็มองเห็นแล้ว เช่นการใช้เครื่องบินลาดตระเวนเฮลิคอปเตอร์นะครับ มองก็เห็น ข้อจำกัดนี้กลุ่มค้ายามักจะใช้สีฟ้านะครับพ่นทับไปเลย เพื่อให้กลมกลืนไปกับน้ำทะเล ซึ่งมันก็สามารถช่วยได้นิดหน่อยครับ ต่อมาส่วนที่พักของผู้โดยสารนะครับที่ค่อนข้างแคบ เนื่องจากเรือดำน้ำนาโก้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อบรรทุกของเพียวๆ ไม่ได้มีไว้ขนคนงานนะครับ นอกจากนี้ในห้องนอนก็ยังมี option เสริมไปในตัวนั่นก็คือมีส้วมมาข้างเตียงเลยนะครับ ดังนั้นการออกไปขี้ข้างนอกเรือแทบเป็นไปไม่ได้ครับ มันจึงเป็นที่มาของคำว่ากินบนเรือขี้บนหลังคา การสร้างเรือดำน้ำนาโก้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ พวกเขาต้องใช้เวลาในการสร้างนานเป็นปีกว่าจะสร้างขึ้นมาได้แต่ละลำ แต่ละลำนั้นก็จะมีจุดประสงค์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ บางลำสร้างขึ้นมาเพื่อปิดจ็อบเดียว คือไปส่งเที่ยวเดียวเท่านั้นก็จะถูกทิ้งไว้หลังเสร็จสิ้นภารกิจขนส่ง ดังนั้นเรือพวกนี้ก็จะถูกสร้างขึ้นมาไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ส่วนเรือที่รับหลายๆงานนะครับ ทั้งขนและก็ไปส่ง ก็จะเอาอาวุธกลับไปอย่างโคลัมเบียด้วยเช่นกันซึ่งทุนในการสร้างเรือดำน้ำนาโก้นะครับโคตรแพงและมากกว่า 1-2 ล้านดอลลาร์ สร้างขึ้นมาแต่ละทีก็มากกว่า 10 ลำ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับแก๊งค้ายาแล้วนะครับการลงทุนแบบนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าเป็นอย่างมาก เพราะว่าแป้งที่พวกเขาส่งออกไปนั้นสร้างกำไรมหาศาลนะครับ อย่างเช่นเมื่อแป้งไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับมันจะมีมูลค่ามากกว่า 400 ล้านดอลลาร์ ดังนั้นการส่งออกแป้งจึงจำเป็นต้องเน้นปริมาณครับและมากกว่า 30-40 ลำที่พากันไปขนส่ง การลักลอบด้วยวิธีการดังกล่าวนะครับก็สามารถนำแป้งเข้าไปในสหรัฐได้มากกว่า 540 ตัน แม้แต่ตำรวจชายฝั่งของสหรัฐเองก็ยังจับไม่ค่อยได้ครับ แต่ที่จับได้ก็ถือว่าน้อยเป็นอย่างมาก 1-2 ลำเท่านั้นเอง ซึ่งมันก็ยังไม่ถึงครึ่งของจำนวนกลุ่มพ่อค้ายาเลยนะครับ และในปี 2009 นะครับสหรัฐตรวจพบการใช้เรือดำน้ำนาโก้มากสุด 60 ลำ และคาดว่ามีการลักลอบขนแป้งเข้ามาไม่ต่ำกว่า 1 ตันในทุกๆวันนะครับก่อนที่โลจิสติกและเส้นทางการส่งแป้งแบบใหม่นะครับจะกระจายตัวไปตามประเทศต่างๆทั่วโลกเช่นเม็กซิโกสหรัฐสเปนและอิตาลี เรือดำน้ำ DIY ที่ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องปวดกระบาลเป็นอย่างมาก บวกกับเส้นทางการขนส่งในรูปแบบใหม่ๆครับทำให้กลุ่มค้ายาในช่วงเวลานั้นกอบโกยเงินเป็นว่าเล่นเลย พวกเขาไม่เพียงแค่สร้างเรือดำน้ำมาจอดไว้เล่นๆนะครับเพียงอย่างเดียว แต่ก็มีการซ่อมบำรุงอีกต่างหากครับแต่ genius ไปกว่านั้นก็คือการสร้างรายได้แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับภัยอันตรายจากยาเสพติดที่ทำให้หน่วยงานของแต่ละประเทศต้องหาทางป้องกันเครือข่ายการลักลอบขนแป้งในครั้งนี้ โดยเริ่มต้นขึ้นในปี 2008 นะครับกองทัพเรือเม็กซิโกเข้มงวดเป็นอย่างมากเลยเข้มจัดจนถึงขั้นมีการสกัดจับเรือดำน้ำนาโก้เพียบ ถึงแม้ว่าทางเม็กซิโกจะสามารถจับได้บางส่วนนะครับแต่ลำที่จับไปนั้นต่างก็เป็นลำใหญ่ๆทั้งนั้นครับที่มีขนาดมากกว่า 5 ตัน ส่วนทางสหรัฐเองก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะครับพวกเขามีความเข้มงวดในการใช้เรดาร์ตรวจจับที่มากขึ้นมีทั้งเรือดำน้ำในการไล่ขยี้เรือดำน้ำนาโก้บางส่วนนะครับบางส่วนก็หนีไปได้นะครับเป็นเรือกึ่งเรือดำน้ำต่อมาในปี 2009 กองทัพเรือโคลัมเบียได้สกัดกั้นการลักลอบขนแป้งไปได้และพวกเขาก็เจอเรือดำน้ำนาโก้อีก 33 ลำในปีเดียวนะครับถึงแม้ว่าทางรัฐบาลต่างๆจะมีการปราบปรามอย่างหนักนะครับแต่การขนแป้งผ่านเรือดำน้ำก็ยังเป็นสิ่งยอดฮิตเหมือนเดิมเพราะว่ามันบรรทุกสินค้าได้จำนวนมากๆนะครับหลบหลีกได้ง่ายซึ่งเทคนิคนี้ก็จะแตกต่างกันออกไปในแต่ละปีนะครับปรับปรุง modify กันอยู่เรื่อยๆในภายหลังเรือดำน้ำนั้นมีประสิทธิภาพที่มากขึ้นนะครับทั้งความเร็วความแข็งแรงเรือดำน้ำนาโก้ในภายหลังนะครับก็มีการขยายความจุเพิ่มขึ้นไปอีกสามารถบรรทุกได้มากกว่า 15 ตันครับดำน้ำได้ลึกถึง 100 เมตรทั้งนี้เพื่อความต้องการของลูกค้าและพยายามปิดจ็อบในวันเดียวนะครับจะได้ไม่ต้องเพิ่มความเสี่ยงนั่นเองส่วนการเติมน้ำมันนะครับตอนขาไปพวกเขาจะเตรียมน้ำมันสำรองไว้เยอะๆเลยไว้ให้พอสำหรับไปถึงจุดนัดหมายหลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจนะครับพวกเขาก็จะตีตัวออกห่างจากเรือดำน้ำมักจะพากันอยู่ห่างจากตัวชายฝั่งรอให้เรือประมงของพวกตัวเองมาถึงนะครับเอาน้ำมันมาส่งและเติมกลับบ้านเกิดโดยแป้งทั้งหมดประมาณ 9 ตันนะครับจะมีมูลค่ามากกว่า 200 ล้านดอลลาร์ส่วนค่าจ้างคนขับเรือจะอยู่ที่ 3,000 ดอลลาร์ต่อครั้งและจะได้อีกครั้งหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ ตลอดช่วงปี 2006 ขึ้นมานะครับมีเหตุการณ์พบเห็นเรือดำน้ำนาโก้อยู่หลายแห่งบางที่ก็ถูกจอดไว้เฉยๆบางที่ก็หนีรอดไปได้ตลอดช่วงปี 2010 นะครับเจ้าหน้าที่เอกวาดอร์สามารถยึดเรือดำน้ำนาโก้ได้เรือลำดังกล่าวมีความยาวทั้งหมด 31 เมตรครับเมตรแรกไม่เป็นไรครับเมตรต่อไปถูกยึดในภายหลังก็ถูกพัฒนาไปจนถึงมีเครื่องปรับอากาศภายในนะครับพร้อมกับบรรทุกลูกเรือทั้งหมด 5-6 คนปีเดียวกันที่ตำรวจโคลอมเบียพบเข้ากับเรือดำน้ำที่มีความยาวมากกว่า 36 เมตรโดยมันกำลังก่อสร้างนะครับโดยพากันคาดการณ์ว่าเรือลำนี้สามารถขนแป้งได้มากกว่า 15 ตัน สำหรับกลุ่มค้ายาแล้วนะครับเรือดำน้ำไม่ใช่เพียงแค่ขนแป้งเพียงอย่างเดียวพวกเขาสร้างเรือดำน้ำขึ้นมาเป็นจำนวนมากจนถึงขั้นต่อยอดทางธุรกิจในเช่าเรือดำน้ำกันเลยทีเดียวเชียวเพื่อที่ว่าใครต้องการจะส่งออกแบรนด์ของตัวเองนะครับก็จัดไปเรามีให้เช่าเรือนะเว้ยบริษัททั้งหลายมักจะเปิดอู่ต่อเรือเพื่อบังหน้านะครับแต่แท้จริงแล้วนั้นส่งออกสินค้าออร์แกนิกต่อมาภัยของยาเสพติดทั้งหลายเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับจนรัฐบาลโคลัมเบียเริ่มทนไม่ไหวแล้วเหมือนกันจึงได้มีการร่างกฎหมายขึ้นมาโดยเฉพาะนะครับโดยมีบทลงโทษสำหรับคนที่สร้างเรือดำน้ำขนยานะครับมีโทษสูงสุดคือ 12-14 ปีหากใช้ในการขนแป้งถัดมาในปี 2020 นะครับทางสหรัฐและโคลัมเบียได้พากันจับมือกันหรือถอนองค์กรหรือบริษัทต่อเรือที่อยู่เบื้องหลังขายานะครับส่วนใหญ่แล้วนั้นจะเกี่ยวข้องกับการขายแป้งโดยตรงซึ่งเป็นแก๊งเม็กซิกันที่ไปทำธุรกิจที่นั่นแหละครับถึงแม้ว่าพวกเขาจะสามารถตัดแข้งตัดขาพวกส่งออกแป้งไปได้นะครับแต่ก็ยังมีอีกหลายเส้นทางด้วยกันครับที่ยังหลุดลอดสายตาโดยในปี 2014 นะครับทั่วโลกมีเงินสะพัดจากการขายแป้งมากกว่า 426 ล้านดอลลาร์ถึง 650 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับจนถึงเดี๋ยวนี้มันก็เป็นงานที่ยากลำบากสำหรับเจ้าหน้าที่และหน่วยงานท้องถิ่นนะครับที่คอยต่อสู้สกัดจับพวกขนแป้งเพราะงั้นถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับพี่น้อง